โอ้ยมาได้แท้ป่วยตูอันตัวแม่มันตัวนี้
เบิ้ง
ปล่อยไฟทางก็เด้อเบิ่งปอดแป้งก่อน เป็นอย่างจะเข้ามาเบิ่งใส่คลิป
เจ้านั่นล่ะบ่เบิ้ง
กูกระด้ากูนี่ละ
เอาไปเลยอาจารย์
จากเด็กสาวบ้านนาผู้มีหัวใจรักในงานศิลป์สืบสานวัฒนธรรมหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร และนี่คือบอสผู้นำทีมงานครับคุณแป้งณัฐธิดา
โอ้ นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหม ให้เหงาเศร้าสวง นกหลง รัก ฟังฝันที่เคยทวิน คนรักของข้าอยู่ไหน ทำไมไม่มาร่วมบินข้าสิ้นหวัง กำลังใจ รักด่วนด่วนด่วนรักจะกลัวซะแล้วคาดหวังทั้งแนวมาแล้วหัวใจว้าวุ่นเกือบเดินผิดทางหลายครั้งข้ายังวัยรุ่นรถรักคงหวานละมุนหากคุณคิดก่อนจะมารักกัน อย่าด่วนรักนักจะตรองใจคุณฉันเองไม่เวียนเปลี่ยนหมุน หากคุณมันรักผูกพัน แน่ใจคนแล้วเรื่องแล้วนั้นฉันไม่หวั่นหากคุณซื่อตรงของมันแล้วมา รักกัน ทันที ตัดไม่ขาดเพราะโซ่สวัสดผูกพันยามคุณยืนใกล้กับฉันเท่านั้นก็สุขใจแล้ว เก็บ ไปฝันเสียจนเพลิดเพลวคิดไปแล้วหัวใจแป้วรักไม่มีแววจีรัง คนดี อย่างไรหัวใจฉันจึงคอยเมื่อ หรือว่าฉันหลงรักเธอต้องก้าวสิ้นหวัง แม้นไม่รักก็อย่าทำเป็นเกลียดชังสักวันคุณคงรู้บ้างว่ายังมีฉันแอบคอย ฮักบ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายน้ำใสแต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณเปลี่ยนเวียนหมุน ลวงหลอกสาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแว่วดังสะกิดเตือนใจ รักไทยที่มันจำได้มาคลาหน้าหนาวสาวสู้ทนรับคนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาว อุบลแล้ว น้อง ออกมาฟ้อนน้ำกันเด้อค่ะ โอ้พ่อพุ่มพวงบหลวงสักคำรำพันคำเบาของอายจังหวานเศร้าบึงพลานหัวใจลอยลอย ไม่จริงกระมังที่ว่ายังไรคนเกี่ยวข้องน้องกลัวมีคู่ครอบครองแล้วลองมาล่อหลอกสาวอีสาน โอ้พ่อจอมขวัญวันวันที่เดินทางไกลผ่านพบสาวถิ่นไหนๆคงเบาเอาใจเขาไปทุกอย่าง รูปหล่อเสียงใสสาวใดจะยอมไม่ฟังพี่มาถึงถิ่นอีสานสาวบึงพลานยังสุดอ่อนสอน ขออนุญาตลงมานะคะ รางวัลนะคะขอบพระคุณค่ะ ไอเอ้ยคนเดินไกลมาละใหญ่คำอ่อนเว่าอ่อนแถมหวานสาวบึงพลานช่างเหมือนแสงแก้ว เอ้ยคนจริงจังจะฟังเจอเจ้าว่าลอยลอยก็ได้ฟังลูกแก้วแล้วอ้วนอายก็ได้ดังหวังสาวเมืองกันนี่ก็ใจแห้งวาง บ่มีไผสอนบ่ ถึงเป็นคนไกลถ้าใจคนเป็นสยามความฝันนั้นก็มีทางขอแค่หัวใจอย่าได้กันลอย ไม่มีแหวนเพชรของคนร้อยเอ็ดอย่าโซทอนจนมีแต่เมาไม่ขอทอนขอให้เราซื้อกันโอ้พ่อพุ่มพวงวันหวังขอความจริงใจถ้ารักน้องอย่าไกลให้น้องต้องอายขายหน้าชาวบ้าน สัญญาได้ไหมตกลงเมื่อใดแล้วจะมาใหม่หากถ้ารักหากมันสาวบึงพลานจะตั้งตารอ ใกล้ชิดค่ะประเด็น ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไอ้เอ้ยสองคนเฮามาเว้ากันจอจอ สนอความไทยให้ไผไผก็ได้ลือสา เอ้ยสองเอ้ยอยากกินข้าวความพาสองคนลาอยากกินปลาความกิน หวังเอากินจังวันหักฟังไว้ลำสิขอลาลงแล้ว แต่บัวหลวงอย่ารอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจมากๆเลยนะคะ ป้าก็เป็นตาหักค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าอีเมียอีพ่อเพิ่นก็เป็นตาหักค่ะเดี๋ยวขอซักผ้าแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับกำลังแรงใจนะคะ จบลงไปค่ะเป็นเมดเล่เพลงดังในอดีตค่ะ จากทายาทรุ่นสืบสานตำนานนกนะคะ แป้งเสียงอีสาน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มือนี้เป็นโอกาสพิเศษค่ะนำพาทีมงานเสียงอีสานของเฮานะคะ ในรูปแบบของมินิคอนเสิร์ตแต่ว่ามาแบบจัดเต็มความม่วนความซื่นให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรนะคะ ในงานหมอลำเฟสติวัลอุดรธานีนะคะ ขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงานเสียงอีสานได้มาเปิดทำการแสดงได้มามอบความสุขให้กับพี่กับน้องเบิร์ดสุภูสุคน ม่วนอยู่อะค่ะม่วนอยู่บ่ ขอเสียงคนมักม่วนแน่ มาเป็นตาหักคักแน่แท้วันนี้นะคะเจ้าใดกับฝากหมู่เฮาที่งานเสียงอีสานนะคะสำหรับการเปิดฤดูกาลนะคะ ในฤดูกาลนี้นะคะ วันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ที่บ้านพักเสียงอีสานค่ะบ้านหนองใสจังใดก็อย่าลืมค่ะ อีพ่ออีแม่มาให้กำลังแรงใจลูกในเด้อมานัดไว้ได้มือนี่นะนะคะว่าเห็นหน้าผู้ใดนี่สิเครียดได้วันนี้ จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะค่ะ ช่วงนี้ม่วนๆต่อกับหมู่เฮาที่งานเสียงอีสานค่ะ